สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ พบกับช่องรุ่งทิพย์ ชาแนลนะคะ เอาบรรยากาศ มื้อนี้นะคะ เอาบรรยากาศมาฝากมาตอนนะคะเนาะเอ่อวันนี้โฮมบุญนะคะเนาะ โฮมบุญกฐินเด้อพี่น้องเด้อ อ่าพี่น้องเฮาก็ มาหลายคนละค่ะเนาะเออมา คนเฒ่าคน โอเพิ่นก็มาห่อข้าวต้มขนมนะคะเนาะอืม มาห่อข้าวต้ม นะคะเออ อ่าส่วนพระคุณเจ้าก็กำลังฉันภัตตาหารเพลนะคะเนาะอืม
ผู้ช่วยก็อยู่พุ่นบ่
เบิ่งไปด้วยกันนะคะทุกคนเออนี่นะคะ เพิ่นก็พากันมาห่อข้าวต้มขนมนะคะอืม มาตุ้มมาโฮมกันนะคะ ฮักกันแพงกัน ซอยกันคนละไม้ละมือนะคะเออ ก็อันนี้คือบรรยากาศเฮาเตรียมงานนะคะ เตรียมงานเด้อพี่น้องเนาะอืม เอาบรรยากาศมาฝากมาตอนเบิ่งติล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ ขนาดเอ่อข้าวสารที่เพิ่นมาซอยงานได้นี่เฉพาะมื้อนี้ได้พี่น้อง อ่าถือมาผู้ละนิดละหน่อยก็หลายเองนะคะเออเต็มถุงเองนะคะอ่าบรรยากาศของ บ้านโคกก่องเฮานะคะอืม นี่เด้อจ้ะเด้อ บรรยากาศ นะคะ เดี๋ยวข้อยสิพาไปเบิ่งหอกฐินนะคะอ่าอัปเดตหอกฐินตั้งแต่ อ่าเมื่อวานนะคะเนาะอัปเดตหอกฐินเมื่อวานที่ว่า ข้อยนั่งเฝ้าหอกฐินอยู่เมื่อวานผู้เดียวนะคะ มื้อนี้ข้อยสิพาพี่น้องไปเบิ่งหอกฐินนะคะว่า มีอะไรมาเพิ่มเติมไหมนะคะเพราะว่า รุ่งทิพย์ก็เขียนบัญชีอยู่คือเก่านะคะ รุ่งทิพย์เขียนบัญชีอยู่คือเก่าแล้วทีนี้อ่าเดี๋ยวพา พาขึ้นไปดูหอกฐินนะคะเนาะเออ พาไปเบิ่งหอกฐินพี่น้อง นะคะ ดูไปพร้อมๆกันว่าเออ วันนี้นะ หอกฐินเรา เป็นยังไงนะคะเพราะว่าเมื่อวานนี่กำลังเตรียมกับหมอนกะยังหน่อยนะคะเออ หมอนก็ยังน้อยแต่วันนี้นะคะ ลองดูนะคะทุกคน อ่าอนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะคะเนาะเออ สืบเนื่องมาจากว่า นี่นะคะอี บรรยากาศนะคะแถมแถมนะคะเนาะเออ บรรยากาศนะคะ ก็จะเตรียมไว้เลยนะคะอ่า อืมนะคะพี่น้องจ๊ะ เห็นบ่ ที่ข่อยอ่าให้เจ้าเบิ่งเมื่อวานนะคะว่าเออ เพิ่นกำลังเตรียมงานแม่นบ่ค่ะอืม เพิ่นกำลังเตรียมงานนะคะ ก็ วันนี้ก็ เริ่มเยอะแล้วนะคะเนาะอืม นี่มีแต่ของทานได้พี่น้องนะคะ เออนี่ของอ่าชาวบ้านเฮาเอามา แจกบุญนะคะมาออกบุญออกทานนะคะพี่น้องอ่า กล้วยเหลือง งามมากๆเลยนะคะโอ้ยแคนตาลูปนะคะเนาะอืม ทุเรียนก็มีนะคะเนาะเออทุเรียนก็มีเจ้าเบิ่งติล่ะพี่น้องจ๋า ผ้าขาวม้าก็ อ่าหมอนนะคะเนาะอืม อันนี้ก็คือรุ่งทิพย์อัปเดตเรื่อยๆนะคะเนาะอืม ขอบคุณมากมายขอบคุณมากมายขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะเนาะที่ คอย ให้กำลังแรงใจรุ่งทิพย์ทุกครั้งนะคะ พี่ๆน้องๆนะจ๊ะอันนี้เด้อ หอกฐินนะคะ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะคะเนาะอืม นี่เด้อพี่น้องจ้ะหอกฐินนะคะอ่า หลายเลยจ้ะนะคะแต่ก็ยังไม่หมดนะ ยังบ่เบิดซ้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าอ่าชาวบ้านของเฮากะ มาเรื่อยๆนะจ๊ะพี่น้องจ้ะเนาะเออ ชาวบ้านของเฮากะมาเรื่อยๆพี่น้องจ้านะเห็นบ่ กล้วยนะคะกล้วย อ่า ในนี่กะในถุงนี่ก็คือกล้วยนะพี่น้องนะ อ่ามีขนุนมีส้มโอ นะคะกล้วย ก็เริ่มสุกแล้วก็มีนะคะเนาะเออ นี่แหละค่ะอ่า บรรยากาศนะคะอันนี้คือข้างบนนะคะ เตรียมไว้แล้วนะคะเนาะพี่น้องจ๋าอนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะคะ แล้วก็ เบิ่งเด้อจ้าเด้อ เมื่อวานเนี่ยรุ่งทิพย์นั่งอยู่นี่ละเนาะค่ะเนาะเออแต่มื้อนี้ มีพี่น้องมาหลายก็เอาตู้บริจาคไปข้างล่างนะคะ อ่าเมื่อวานรุ่งทิพย์ก็นั่งอยู่ตรงนั้นเหมือนกันแต่ทีนี้พอบ่ายๆมาก็เอามาข้างบนนะคะ นั่นเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่จ้ะเออสวยงามอนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะคะเนาะอืม โน่นตรงโน้นคือที่รุ่งทิพย์เขียนบัญชีนะคะแต่ว่าอันนี้คือรุ่งทิพย์ขึ้นมาข้างบนมาอัปเดตหอกฐินให้พี่น้องได้เบิ่ง อ่าอนุโมทนาสาธุบุญนำกันนะคะเนาะอืม มือ มืออื่นจ้ะ มืออื่นเป็นมือทอดกฐินเด้อ มืออื่นเป็นมือทอดกฐินแต่ว่า มื้อนี้ก็คือเตรียมงานไว้นะคะเตรียมงานไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะเนาะเออเตรียมงานไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็ วันนี้นะคะเนาะอืม อ่ากำลังโฮมนะคะเออ กำลังโฮมบุญกันนะคะเนาะอืม เดี๋ยวรุ่งทิพย์ก็สิพาลงไปข้างล่างแล้วล่ะจ้ะพี่น้องเนาะ อ่าตอนนี้ก็คือพระคุณเจ้าฉันภัตตาหารเพลอยู่นะคะ ฉันภัตตาหารเพลอยู่รุ่งทิพย์ก็เลยอ่า พาพี่น้องมาอัปเดตมาเบิ่งหอกฐินนะคะเนาะ จะพาลงไปแล้วนะคะอ่านะคะ อ่าจะพาลงไปแล้วเด้อนะคะเพราะว่ารุ่งทิพย์ก็จะต้องไปทำหน้าที่ เขียนบัญชีคือเก่านะคะเนาะอืม ขอบคุณมากมายขอบคุณมากมายขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะเนาะอืม เบิ่งเด้อจ้าเด้อ สวยงามนะคะ บรรยากาศอ่า วัดบ้านโคกก่องของเรานะคะ โคกก่องของเราก็จะมีหมู่หนึ่งกับหมู่สิบนะคะ รุ่งทิพย์จะอยู่หมู่หนึ่งหมู่สิบนะคะ หมู่หนึ่งจะอยู่ประตูทางทิศตะวันตกตรงนู้นนะคะ หมู่สิบก็จะอยู่ประตูทางทิศตะวันออกทางนี้นะคะ อ่านะคะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณมากมายนะคะ ทุกกำลังแรงใจนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องนะคะ อ่าบรรยากาศ อ่ามาฝากมาตอนพี่น้องนะคะเนาะ กำลังลงมาแล้วนะคะ เออ สวยงามไหมคะนะคะ อ่าก็จะมีป้ายด้วยนะคะเนาะเออชาวบ้านโคกก่องขอต้อนรับคณะกฐินสามัคคี ทุกคณะทุกสายด้วยความยินดียิ่งนะคะเนาะอืมนี่นะคะ บรรยากาศวัดบ้านเราก็จะร่มรื่นนะคะเนาะอืม ก็จะร่มรื่นนะคะเนาะเออ รุ่งทิพย์ก็จะจอดคุณเฮงไว้ตรงนั้นนะคะอ่าจอดคุณเฮงไว้นะคะ แม่ครัวก็ก็จะอยู่ตรงนู้นนะคะเนาะอืม คือทุกคนก็คือมามาด้วยใจนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะเนาะอืม บรรยากาศเด้อจ้าเด้อพี่น้องจ้านะคะ สวยงามบ่จ้า ข่อยก็ว่าสวยแล้วเนาะความคิดข่อยนะคะเนาะอืม สวยงามนะคะ สวยมากๆเลยนะคะเนาะอืม อ่า นะคะ พอกันแค่นี้ละค่ะทุกคนขอบคุณที่รับชมนะคะ สาธุค่ะ สาธุ